ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพื้นเมืองครับมาต่อกันที่คลิป2ครับ แชมป์ครับกับฟอร์ดออกงานคู่ครับ ล้มต้นประดูครับนี่ สองแรงแข็งขันครับต้นไม้เยอะซะด้วยครับวันนี้ ปรับพื้นที่ปลูกอ้อยครับ นี่อันนี้จะเป็นแชมป์45ครับ นี่ครับ แชมป์เราเพิ่งจัดมาสดๆร้อนๆครับ เมื่อวานนี้เองส่วนรถไถ่ฟอร์ดจัดมาได้1 เดือนแล้วครับ ออกงานคู่กันเลย นี่ครับเสียงคำรามเลยเจ้าคุณปู่ครับ 6,600 จะเอาต้นไม้ออกครับ นี่ปาดรากแล้วครับเริ่มตัดรากแล้วจะออกไหมครับ 6,600 บ้าพลัง เจอรากเจอราก โอ้ขาดแล้วครับ รากไม้ขาดแล้ว ออกไม่ออกครับ เจอรากครับรากยังไม่หมดครับรากยังไม่หมด คะนายังแข็งเลยครับนี่ เอาเจอหนู ได้เวลาแล้วโค่นแล้ว ไม่ออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออก ออกไม่ออก กระแทกเข้าไป6,600บ้าพลังครับ เอ้ย นี่ ไม้ออกครับไม้ออก เจอต้นแข็งซะแล้วประดูครับต้นประดู ไม่หมูแล้วครับไม่หมูแล้ว ไม่หมูซะแล้ว เห็นเล็กๆอย่างนี้อย่ากินหมูไม่หมูซะแล้วจะเอาลงได้ไหมครับภารกิจนี้ นี่ครับแชมป์ ยังไม่เข้ามือครับยังไม่เข้ามือ ออกงานคู่กับแชมป์ครับ อันนี้งานที่2นะครับนี่รถไถ่ฟอร์ดคันนี้ จัดมาใหม่ๆเหมือนกันครับ อันนี้เป็นงานที่2ครับ ได้1 เดือนแล้ว ดูครับออกไม่ออก ไปแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ฮะ ห่วย อ้าว control หนักซะแล้วครับ <laughs> โอ้ control ซิ่งหักซะแล้ว
เชื่อมไหม
โอ้ control หักซะแล้วครับ 6,600บ้าพลังครับ control หักไปแล้ว ถอดใบมีดได้ไหมเนี่ย
ไม่ถอดหรอก
Control หักครับ แรงจัดครับ ถอดไปเชื่อมครับ control หักไปแล้ว เจ้าคุณปู่ครับ นี่มาดูพี่แชมป์ดีกว่าครับ เจ้าคนปู่สงสัยกลับไปเชื่อม control ใหม่ครับ <laughs> แรงจัด control หักไปเลย ไปแล้วครับไปเชื่อม control <laughs> นี่ครับแชมป์45เชียร์พื้นที่ครับเชียร์พื้นที่ปลูกอ้อยครับ มา2ครับกลับไป1แล้วครับ control หัก control ใบมีดด้านหน้าหักครับเจ้าคุณปู่ครับตัวแรง เหลือแต่แชมป์เราครับ รถใหม่ครับยังไม่เข้ามือครับ แสนกว่าบาทครับน่าใช้เลย คันนี้ครับได้ผ่านหนึ่งพวงกับด้านหน้าครับ พร้อมใช้งานเลยยางยังดีอยู่ครับ4 เส้น นี่ เดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องบ่าวพื้นเมืองครับสวัสดีครับ